พี่น้อง วันนี้ก็มาไล่เหมือนเดิมนะ วันนี้ ทุกอย่างระบบท่อเสร็จหมด เดินระบบท่อครบวงจร เสร็จหมดทุกอย่างนะพี่น้อง อันนี้ แล้วก็ ทำท่าลง เขาเรียก <laughs> ท่าลงของปั๊มนะ ปั๊มมันเป็นปั๊ม submerse นะพี่น้องปั๊ม submerse พี่น้องรู้จักปั๊ม submerse ปั๊ม submerse คือมีลักษณะเดียวกับไดโว่นะ แต่เป็นปั๊ม submerse ปั๊ม submerse ที่เขาใช้สำหรับ แย่เข้ามา ในท่อ ในบ่อบาดาลนะพี่น้อง แย่เข้าไปในบ่อบาดาล เพราะว่าถ้าจะเอามาวางเป็นปั๊มวางลอยอย่างเงี้ย รับรองได้ว่าปีละ3ตัวไม่อยู่แน่นอนเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันขายได้ แล้วก็เอาง่ายเลย ปั๊ม submerse ก็คือแย่เข้าไปในน้ำพี่น้อง พี่น้องนี่คือแป๊บเหล็กนะ แป๊บเหล็ก แป๊บเหล็ก แป๊บเหล็กท่อนหนึ่งมัน3 เมตร2ท่อน แป๊บเหล็กยุบลงไปในน้ำประมาณ4 เมตรนะพี่น้องเนี่ยยุบไปในน้ำไป4 เมตร เดี๋ยวเราเอา submerse มัด หูมันหลวมๆพอให้มันลมแล้วลูดลงไปตามแทบแป๊บนี้เลยนะให้ไปอยู่ที่ก้นสระนู่นเลยนะพี่น้อง ที่อยู่ที่ก้นสระนู่นเลย เสร็จแล้วเราก็มัด ปลายมันแนบกับเหล็กเนี่ย แล้วก็ใส่ไฟขึ้นมา ให้มันแค่อยู่ในน้ำแบบนั้น เวลามันลัก <laughs> มันจะได้ลักลำบากแล้ว คนซื้อก็ไม่ต้องการนะปั๊ม submerse เพราะไม่มีใครซื้อไปดูดบ่อบาดาลที่ไหนหรอก มันไม่เหมือนปั๊มตั้ง เขาเรียกปั๊มที่ตั้งอยู่กับพื้น มันลักกระจายมันนะพี่น้องนะ วันนี้มาทำท่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ เหลือแค่ ช่างเขาให้เขามาติดกล่อง แม็กช่วงนี้นะ การ overload ไฟตรงไฟตกเนี่ยปั๊ม submerse มันจะได้ไม่ไหม้ ติด กล่อง ไปที่ ปั๊มนะพี่น้อง เป็นงานจบพิธี ทีนี้เราก็ได้ อัดระบบน้ำเราได้ละ เอาละ เบาะพี่น้องจะถามราคานะ ไม่ต้องไปถาม ปวดหัว น้องเอ้ย คนทำเกษตรนี่ชุดใหญ่ไปอีกหนึ่งชุดนะการลงทุนนะ